FC ทุกท่านนะฝนตกหนักค่ะ โอ้ ฝนตกหนักเลยท่านผู้ชม เพิ่งแพ็คปลาร้าส่งไปล็อกแรกนะฮะ จ้าพอดีกล่องก็หมดนะทุกคน ฝนก็มาแล้วตอนนี้ โอ้ ฝนมาแล้วฝนตกอย่างแรงเลย ตกอย่างแรงมากเลยค่ะ เราต้องทำการหยุดชะงักก่อน ป้าดาก็กำลังวิ่งไปเอาวัวเข้าคอกนะตอนนี้ รีบวิ่งอย่างเร็วเลยเนี่ย100 คูณ 100ฮะ100 คูณ 100เลยป้าดา บรรยากาศฝนตก ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวนะทุกคนFC ก็อาจจะ ว่าYouTube หายไปไหนนะก็พอดีเราก็ช่วยกันแพ็ค น้ำปลาร้านะคะจ้ะเมื่อคืนป้าก็แพ็คเซรั่มนะครีมนะคะแล้วก็น่าจะเป็นสบู่นะฮะจ้ะวันนี้ก็รถไปรษณีย์มาขนไปแล้วนะคะก็ FC ท่านใดที่ยังไม่ได้รับสินค้าก็อย่าเพิ่งนะ ตกใจนะฮะเพราะว่า น้ำปลาร้ากล่องนะคะก็ไม่พอนะฮะต้องซื้อมาใหม่นะคะ พอดีโทรบอกป้าแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีแต่กล่องใหญ่ๆนะมันไม่แพ็คไม่ได้นะจ้ะ เพราะเราจะมีขนาดใส่12ขวดใส่6ขวดนะคะFC ก็ท่านใดได้ชุดแรกก็ดีใจนะฮะจากวันนี้ไปรษณีย์เขา นำขวดปลาร้าไปแล้วนะคะจากกล่องปลาร้าไปแล้วนะคะนำทีมโดยบอสน้อยนะฮะน้องน้ำมนต์นะคะ แพ็ค นะคะพวกเราก็แพ็คฮะสบ นะ โอ้ ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเลยค่ะต้นไม้นะคะต้นไม้ดีใจมากๆเลย ดีใจมากๆเลยนะคะต้นไม้เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำนะคะเพราะว่าแล้งมาหลายวันแล้วนะคะก็ดีใจมากนะน้ำตาแทบไหลเลยนะ จริงๆนะ FC SN เนี่ยดีใจมากเลยถ้าฝนตกเนี่ยหนึ่งคือต้นไม้เนี่ยนะคะคือแบบหน้าแล้งนี่สงสารต้นไม้มากเลยนะคะจ้ะสงสารต้นไม้มากนะคะกลัวต้นไม้ไม่มีน้ำนะตอนนี้ปอเทืองเราก็ได้น้ำคอสมอสก็ได้น้ำนะคะคือดีใจมากทุกๆต้นไม้ที่อยู่ที่ลานปู่หรือไม่ต้นไม้ที่แอนปลูกที่ดินใหม่ก็เหมือนกันนะคะจ้ะก็ได้น้ำเหมือนกัน นะก็ดีใจค่ะ ดินก็ได้แน่นไปอีกนะ FC นะโอ้น้ำไหลนะ FC น้ำไหลอะนี่นะคะ น้ำไหลมาแล้วนะคะ บรรยากาศก็ดีมากเลยค่ะบรรยากาศน่านอนด้วยนะ <laughs> นะถ้าเราจะแพ็คก็คงจะแพ็คไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าฝนหยุดโอ้ฝนตกอยู่นะคะจ้ะก็คงจะชนะกันก่อนเพราะว่ากล่องหมดนะ <laughs> สวแพ็คเร็วมากค่ะ FC โอ้สุดยอดมากนะ นะคะก็พาทุกคนดูบรรยากาศนะฝนตกนะทุกคนเนาะ นะคะ อ้าวร่มร่มร่มนะฮะทุกคนร่มร่ม โอ้นะคะ ดาด้านี่จะเอาวัวเข้าร่มทันโอ้เข้าคอกทันไหมดาด้า ดาด้านะดาด้า อ้าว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  อ้าวร่มก็ปลิวร่มก็ปลิว นะ FC โอ้โหดูฮะโอ้โหน้ำไหลแรงน้ำไหลแรง น้ำไหลแรงนะ FC บรรยากาศดูนะทุกคนว้าว นะดีใจมากเลยต้นไม้นะคะที่ดินเรานะฮะ ว้าวชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว นู่นนะน้ำนะดู ต้นคอสมอสน้ำเต็มที่เลยงานนี้ นู่นนะคะชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเลยต้นไม้นี่นะคะเนี่ยต้นไม้ที่แบบว่า เขาเรียกว่า รอ เขาเรียกว่ารอน้ำนะคะก็ได้รับน้ำนะคะค่ะ ดีนะไม่มีฟ้าร้องนะคะ FC ไม่มีฟ้าร้องนะคะ โอ้ดูนะคะทุกคน นี่นะคะบรรยากาศฝนตก ที่วังปูนะคะนี่นะคะดูเมฆนะคะดีนะวันนี้เราไม่ได้ตากผ้านะไม่ได้ซักผ้าด้วยนะ FC เราไม่ต้องวิ่งเก็บผ้าแล้วนะไม่ต้องให้ลูกวิ่งเก็บผ้านะ น้ำนะ ต้นไม้ก็ได้น้ำชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ FC ทุกคน นี่นะคะ วันนี้คาดว่าจะตกทั้งวันแหละวันนี้ นะเริ่มตกมาอีกแล้วเริ่มตกมาอีกแล้วท่านผู้ชม เอา โอ้โหเราต้องเปิดทางน้ำตรงนี้หรือเปล่านี่ นะ เราต้องเปิดทางน้ำตรงนี้แล้ว FC เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เปิดทางน้ำตรงนี้ให้มันไหลก่อน เนี่ยค่ะ เปิดทางน้ำตรงนี้ก่อนเด้อ FC เออ เอา น้ำเริ่มไหลไปทางนี้นะ FC นะ เออ น้ำเริ่มไหลไปทางนี้แล้ว เพราะตรงนี้มันสูงเนาะ ทางนี้มันสูง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง ให้มันไหลลงคลอง ให้มันไหลลงคลอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เราใช้มือเดียว มือหนึ่งถือร่ม เปิดทางน้ำให้มันไหลไปในคลองนะ FC คะ ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว FC เราเปิดทางน้ำแล้ว ให้ไหลไปลำคลองเลยนะ FC โอ้โห บรรยากาศฝนตกฮะ ดาด้าวิ่งไปเอาวัวครับ FC เก็บวัวทันอยู่นะฮะทุกคน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ